สวัสดีครับชมรมคนชอบผี วันนี้ผมก็จะมาตบเกรียนผีใน Phasmophobia กับด่าน เอดฟิลโรด quest ก็จะมีใช้โทรโข่งใช้กางเขนแล้วก็ใช้ EMF นะครับ โอเค ผมจะเอาแท่ง UV กล้องถ่ายรูปแล้วก็ EMF เข้าไปเลย Let's go ไปฮะคุณผู้ชมฮะ ของเล่นไม่ใช่กล่องเอ้ยเดี๋ยวของเล่นไม่ใช่กระจกครับแล้วก็ไม่ใช่ไพ่โอเค กล่องดนตรีไม่ใช่สวย เดี๋ยวเราจะเปิดเบรกเกอร์ก่อนเลยนะฮะ เบรกเกอร์อยู่นี่ปะสวยอยู่นี่ครับ โอเค ไหนดูซิว่าห้องนี้มีกระดูกหรือเปล่า ผีมันซ่อนกระดูกหรือเปล่าเนี่ยโอเคไม่เห็น เปิดเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ ตรงนี้ก่อนนะฮะ เอ้ย ในครัวด้วย โอเค อุยจาไม่ใช่ ผมว่าใต้ดินละมั่งดูทรง ผมว่าดูทรงกระดูกกับของเล่นนี่น่าจะอยู่ใต้ดินนะครับ แต่ผีไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ ไหนดูซิว่าของเล่นเป็นอะไรครับ เป็นไอ้นี่ก็ดีนะ summoning อ่ะของดีเลย เฮ้ยไม่ใช่ summoning หรอ จบแล้ว จบแล้ววัยรุ่น ไม่ใช่ summoning อ่ะ no มันไม่ใช่ summoning เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยกระดูกอุ้ยสวยเอ้ยเนียนเลยนะวัยรุ่น เนียนเลยนะครับอ้วน เนียนเลยครับอ้วน โอเค ชั้นบนแล้วแหละ ของเล่นอ่ะนะ ถ้าเป็นไปได้ขอเป็นไอ้นี่ได้ปะขออุ๊ย จับประตูครับ บ้านไหน บ้านไหน เมื่อกี้ได้ยินอยู่อ่ะบ้านไหนอ่ะ ทำไม EMF ไม่ดัง ฮัลโหล ด้านไหนปะ อ่ะ EMF ไม่ดังหรอ บ้านไหนวะ เนี่ยดังอยู่แล้วเนี่ย อ๋อบานนี้โอเค ไม่มีฟิงอ่ะ เอ้ยห้องนี้ครับห้องนี้ ไม่มีฟิงนะ E3 วะ E3 E3 เอ๊ะเดี๋ยวนะ ของเล่นวูดูปะ เฮ้ยไม่ใช่วูดูแล้วเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยผมหาทั่วบ้านแล้วทำไมผมหาของเล่นไม่เจอเลยทุกคน หาทั่วบ้านนะอ่ะช่างมันแล้วกันอ่ะผม ไม่สนใจอยู่แล้วของเล่นอ่ะผมหาไม่เจอเลยไม่รู้มันเป็นอะไรไอเกมเนี้ย มือลิงเหรอ แล้วมือลิงอยู่ไหนอ่ะ ผมไม่รู้ตำแหน่งมือลิงด้วยอันนี้ ไม่ได้พูดเล่นนะ น่าจะเป็นมือลิงนะมั้งแต่ ส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบมือลิงอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าหาหลักฐานด้วยว่ะ ตั้งใจหาหลักฐานด้วยว่ะ ผมจะเอากล้องวิดีโอแล้วก็ เกลือครับเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่า หลักฐานอ่ะมันมีอะไรบ้างเราก็จะเช็ค Wraith ก่อนใช่ไหม แล้วก็ ผมจะเอาเทอร์โมมิเตอร์ก็ได้อ่ะเอาเข้าไปก่อน โอเค ส่วนของเล่นนี่ไม่รู้แล้วเพราะว่าโอ้โหผมหาหมดแล้วอ่ะไม่เจอเลยน่าจะเป็นมือลิงแหละทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้ตำแหน่งมือลิงไงพูดตามตรงเลย อุ้ยมีควันด้วยว่ะมี freezing แน่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเช็ค Ghost Orb ก่อนนะครับ มีหรือเปล่าเนี่ย Ghost Orb เนี่ย ไม่เห็นเลยครับในห้อง เฮ้ยแล้วมันเดินขึ้นไปไงมันเดินขึ้นไปไม่ได้มันเดินขึ้นไปได้นี่มุมเนี้ย อ่ะผมโยนละช่างมัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะ โรยเกลือนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงประตูครับ ประมาณนี้แหละ โอ้ยเหยียบ เกลือครับ เอ้ามันบั๊กอะไรเนี่ยฮัลโหลเดี๋ยว เอ้า บั๊กเฉยฮัลโหลอุ้ยเกมกากว่ะแม่งไม่ใช่ Wraith ครับ แล้วก็ไม่ใช่ Mimic ด้วย โอ้ยโอ้โหอีเวนต์แบบนี้ ไม่ดีเลยครับ ไม่ใช่อะไรนะถ่ายรูปไม่ทันฮัลโหล ผมว่ามีโอกาสเป็น freeze อยู่นะเนี่ย อันนี้ทิ้งไปเลย โอ้โหมัน bug อ่ะ เออต้องวางตรงเนี้ยวางอย่างเงี้ยไม่ bug โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าวเอาเรื่อง เอาเรื่อง โหอีเวนต์แบบนี้ใครจะไปถ่ายรูปทันอ่ะ เหมือนจะเป็นผีอ้วนนะครับ ผมจะเอากางเขนไปแล้วก็เอ้ยมี parabolic ด้วยเนี่ย เอา parabolic ไปด้วยโอเค เอ้ย parabolic เดี๋ยวค่อยทำเลยว่ะเอาเป็นนี่เอา spirit box มาดิเอามาคุยดิ เออ แต่ว่าต้องวางกางเขนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวมันล่าแล้วเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ มาแล้วเอ้ยห้องนี้เลย เปิดไฟก่อนผมโอ้โหมืดมากเลย เอาอีกแล้ว โอ้โหอีเวนต์บ่อยจังวะ ใจเย็นนะ กล้องก็ไม่ได้ถือฮัลโหล อีเวนต์อะไรตอนนี้วะ ผมพยายามจะคุยกับมันนะครับ ไม่ตอบครับ เหมือนจะไม่มีป่ะ อุ้ย จับประตู อุ้ย E5 E5 ทุกคน E5 ตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวกล้อง เอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งอีเวนต์เก่งจัดอ้าว interaction เฉย จะรู้ว่าโอ้โห E5 ครับ E5 โอเค อ่ะคุยดิ เหมือนจะไม่มี spirit box นะตัวเนี้ย เอ้ยไม่มีผมพยายามคุยแล้ว แล้ว freezing ป่ะ ก็ไม่ได้ติดลบนี่หว่า โอเคผมคิดว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาของเล่นช่างหัวมันแล้วผมไม่สนใจแล้วไอเกมแล้ว แท่งไอ้นี่ไม่มีดิ fingerprint ไม่มีก็จะเหลือ Ghost Writing ใช่ป่ะกับ Dot มาเลย เอา Ghost Writing มาเลยแล้วก็ถือธูป ป้องกันตัวไว้ครับ และเดี๋ยวเราจะหยิบโทรโข่งมา อ่ะผมวางตรงนี้แล้วกันโอเคเรียบร้อย เนี่ยมันไม่ได้ติดลบอะไรเลย เอาจริงๆไอ้ parabolic ทำตอนล่าก็ได้นะหรือตอนอีเวนต์ก็ได้ทำตอนอีเวนต์เมื่อกี้ ผ่านไปแล้วถ้าผมถือ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเผื่อมันจะอีเวนต์อีกสักรอบ แต่ของเล่นนี่ผมว่าเป็นมือลิงนั่นแหละแต่ อุ้ย ปิดไอ้นี่เหรอ ปิดทำไมอ่ะมันปิดเบรกเกอร์ทุกคน ไม่ใช่จินครับ ปิดเบรกเกอร์ปิดเบรกเกอร์อ่ะ มาแล้ว ผมมาเปิดแล้ว ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยกำลังเดินกลับ ผมไม่รู้ตำแหน่งมือลิงอะดิ มันปกติมันอยู่ในตู้ไม่ใช่เหรอมือลิงอะ ผมไม่ได้จำด้วยของเล่นอะ <laughs> ผมไม่จำของเล่นอยู่แล้วผมเล่นเกมเนี้ย เอาจริงๆทุกคนผมสารภาพเลย มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ อะไรบ้างนะ มันไม่ใช่ วูดู วูดูไม่มีอุยจาไม่มี เนี่ยอุยจาจะต้องอยู่ที่นี่ห้องเนี้ย อุยจาไม่มีวูดูไม่มี summoning ไม่มีกล่องดนตรีก็ไม่มี ไพ่ก็ไม่เจอกระจกไม่เจอมันก็จะเหลือมือลิงอะแหละทุกคน แต่ผมไม่รู้ตำแหน่งมือลิงไงผมไม่จำอะ ผมไม่จำของเล่นขนาดนั้นอะ เอาไงดีผมว่าผมไม่หาแล้วกันเกมเนี้ย ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะ หาไปก็เสียเวลา ก็เล่นตามสไตล์ผมอะสไตล์ไม่มีของเล่นอะ อุ้ยเปิดน้ำวะ เขียนปะ จับประตูแต่ไม่เขียนครับ เขียนดิน้องวัยรุ่น เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับ แชะ ปิดสวย ไหนมาคุยพาราโบลิกดิ อีเวนต์บ่อยนะตัวเนี้ย โอ้ไม่ใช่เฉดแล้วแหละ อีเวนต์บ่อยแบบนี้อาจจะเป็นโอนี้เกมนี้อาจจะเป็นโอนี้ เอ๊ะแต่ผมไม่ได้สังเกตดิเอ๊ะมันอีเวนต์เป็นเงาไม่ใช่หรอวะมันเป็นเงาไม่ได้มาเป็นกายหยาบ โอปะเกะไม่มีหรอกโอ้ยโอนี้ไม่ใช่ครับ โอเคคุยละ ไอ้นี่ไม่ใช่อะไรนะโอบาเกะไม่ใช่มันไม่มีฟิง อุ้ยสวยสวยสวย สวยก็แย่แล้วมันจะล่าแล้วเนี่ยเอ๊ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่ใช่เฉดอะตัวเนี้ย เฉดไม่ใช่ มันไม่เฉดมันไม่ล่าเร็วขนาดนี้ครับ สาระเหมือนจะเจอแค่หลักฐานเดียวนะ หลักฐานเดียวก็ได้ก็เล่นได้หมดแหละ ว้าว ไม่เร็วจังวะ โอเคทีนี้เราก็ รอ standby จุกเลยครับ แต่ว่าไปเอาธูปเพิ่มก่อนตอนนี้ เดี๋ยวมาดู speed กันดีกว่าทุกคน ก็ผีวิ่งเร็วเนี่ยจะมีไรจูกับ Twin นะ ส่วนไอเสียงเบาก็จะเป็นไมลิง แต่ถ้าเดินปกติก็ต้องมาดูว่าเป็นสปิริตหรือเปล่า เอางี้เดี๋ยวผมไปหยิบโทรศัพท์ก่อนผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาวางข้างๆด้วยผมจะจับเวลาเพราะมันมีสปิริตไงแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคครับผมมาแล้ว ไป เราก็จะเตรียมจับเวลาเลยนะครับว่าเป็นสปิริตหรือเปล่า ปกติผมเล่นหาหลักฐานผมไม่ ปกติจะไม่หยิบโทรศัพท์มาหรอกเพราะคิดว่าแบบมันไม่น่าจะเจอสปิริตบ่อยขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น no evidence หรือว่าคูณ10เงี้ยต้องจับตลอดเวลานะ ไป let's go เปิดไฟให้สว่างก่อนมืดเกิน ประมาณนี้พอละ สว่างแล้วเนี่ย รอครับถ้าเกิดว่ามันแบบ เร็วมากๆเลยก็คือไลจูเลย แต่ถ้า มันเร็ว 10% ช้า 10% ก็ไปทวิน แค่นี้เลย โยนของครับ คือตอนนี้ของเล่นไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าค่าสติเราต่ำแล้วไงไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วครับ เห็นไหมผมบอกแล้วเล่นตามสไตล์ตัวเอง ตามสไตล์ผมคือเล่นแบบไม่มีของเล่น ไม่ง้อของเล่นดีกว่าใช้คำว่าไม่ง้อแล้วกัน มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อันนี้อะไรมันอันนี้มันล่าอยู่เหรอ ไม่ วิล่าละ เสียงดังมาก โอเค มานี่ดีวัยรุ่น ฮัชาสมัต แอบเลย สวย ตัวนี้เหรอ ทวินไม่ใช่ไลจูไม่ใช่แล้วเป็นพวกเดินปกติครับ แต่เสียงมันดังนะตัวเนี้ย แต่แปลกทำไมระยะเวลาล่ามันสั้นจัง รู้สึกแปลกตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนแล้วกัน ดูสปิริตก่อนตัวแรกตอนนี้ แต่แปลกใจว่าทำไม ระยะเวลาล่ามันสั้นจังอันนี้แปลกใจมาก หรือเราไม่ได้เสียงมันวะอันนี้เราไม่รู้นะต้องดูอีกรอบหนึ่งครับ ต้องดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ดูสปิริตก่อนตัวแรกไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่อีเวนต์บ่อยนะ อีเวนต์บ่อยมาก เปิดวิทยุวะ อ่ะแอบห้องนี้ก็ได้ กินน้ำแป๊บนึงคอแห้ง กินน้ำแป๊บนึง หุยไม่ใช่ว่ะ สปิริตไม่ใช่ครับ โกเรียวแล้วแหละ ถ้างั้นอะ เสียงเท้าดังมาก อุ้ยเข้ามาไปแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า โอเค โกเรียวแล้วแหละเสียงดังมากโอเครู้เรื่อง อยู่ยังสวยโอเคออกเลยครับ ไป โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นโกเรียวนั่นเองนะครับผมสวย อุ้ยโอ้โหปลดล็อกไฟฉาย UV แล้วแต่ถามว่าปลดล็อกมาถามว่าใช้ไหมผมก็ไม่ใช้อยู่ดีเพราะว่า ถ้าเป็น UV แล้วเนี่ยแท่ง UV tier 1เนี่ย god ที่สุดแล้วนะครับ สาเหตุที่มัน god เพราะว่ามันให้แสงสว่างในที่มืดได้ดีที่สุดแล้วแล้วก็แบบ คือมันสามารถ วางไว้ใกล้ๆประตูได้อะแล้วมันจะเห็นรอยนิ้วมือแบบ ชัดมาก ก็คือแบบเราวางไว้แบบ ทิ้งไว้ตรงประตูได้อะแล้วมันจะเห็นรอยนิ้วมือตลอดเวลาไง แต่ถ้าเป็นไฟฉายอะมันต้องมี light up ไงนึกออกไหมแต่เนี้ยมันไม่ต้องมี light up มันเห็นหมดเลยมันแบบ มันกระจายแสงสว่างอะมันไม่เหมือนไฟฉายอะไฟฉายมันต้องส่องไงประมาณนี้แหละ โอเครูปถ่าย85 ดอลนะครับเวลาที่ทำได้ก็จะเป็น15นาที45วินาทีนะครับก็ประมาณนี้นะ นี่ครับกระดูกอยู่ basement ก็สาเหตุที่ตอบโกเรียวนะครับเพราะว่าในเกมนี้ผมใช้วิธีการตัด choice นะครับก็คือ เรามีแค่หลักฐานเดียวไง เราก็แค่ตัดผีออกทีละตัวนะครับ ก็ดูตอนล่าทีเดียวว่าผีตัวเนี้ยวิ่งเร็วไหมปรากฏว่าเป็นผีโดยปกติเราก็ตัดไลจูตัด Twin ออกนะครับ อะไรแบบเนี้ยมันก็จะเหลือตัวเดินปกติไงก็จะเหลือ Myling Spirit Goryo ทีเนี้ยผมก็เลยเช็คสปิริตก่อน ก็คือ smudge แล้วก็จับเวลา3นาทีว่าเฮ้ย มันจะล่าก่อน3นาทีไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่า1นาทีครึ่งมันล่าครับก็คือเวลาปกติของผี ทั่วไปก็ตัดสปิริตออกปุ๊บทีนี้ก็เหลือ Myling กับ Goryo โอเค ก็ พอมันไล่รอบเนี่ยผมก็ตอบโกเรียวทันทีเพราะว่าผีตัวนี้เสียงเท้าดังมาก คือแบบ ดังแบบ เสียงเท้ามันหนักมากอะ หนักจริงเสียงเท้าแบบตึกตึกตึกเลยอะเพราะฉะนั้นอะ ก็ไม่ใช่ไม้ลิงมันก็คือโกเรียวนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ